โอ้โห แม่เจ้า โอ้หอม ลาเต้นุ่มๆมันๆสำหรับน้องจุ๊บแจงแฟนพี่ได้แล้วจ้ะ น้องจุ๊บแจงเป็นอะไรครับ ทำไมดูอารมณ์ไม่ดีจัง
ค่ะ เบื่อคนโกหก
ใคร บอกพี่ คนไหนโกหกจุ๊บแจง เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ก็แกนั่นแหละ
พี่เหรอ
ใช่ แกโกหกว่าเป็นเจ้าของร้าน แต่จริงๆ หนังหน้าแกก็เป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยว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  คือ พี่อ่ะไม่ใช่เด็กเสิร์ฟ พี่เป็นเจ้าของร้านจริงๆแต่วันนี้พี่แค่มาช่วยเสิร์ฟพี่กับเจ้าของร้านเป็นเพื่อนกัน โอ๊ย
เนี่ย ถ้าพี่ขุยผิวไม่บอกความจริงอ่ะ ฉันก็คงจะโง่ต่อไป ไอ้เลว
ไอ้คุยผิว ไอ้คุยผิวมันพูดว่าอะไรจุ๊บแจง หุ้ย พูดอะไรวะ จุ๊บแจง ชอบพี่ลั่นหน้าเจ้าของร้านกาแฟแถวโรงเรียนจังเลย นะ จุ๊บแจงอยากได้พี่เขามาเป็นแฟนจังทำยังไงดีคะ
ตอบเป็นทุกข้อนะ ข้อแรก พี่ราดหน้าไม่ใช่เจ้าของร้าน เป็นเด็กเสิร์ฟ ข้อสอง ถ้ารับข้อแรกได้ ก็บอกไปตรงๆเลย
ไอ้คุยผิว แกจะรู้ไหมเนี่ยว่าฉันต้องเปย์กาแฟกี่แก้วให้น้องจุ๊บแจง ฉันเสียค่าหนังไปกี่เรื่องเปลืองตังค์ มือก็ไม่ได้จับตัวก็ไม่ได้โดน แต่ที่สำคัญ มาบอกฉันเป็นเด็กเสิร์ฟ ฉันอะ บาริสต้าเว้ย อย่าให้เจอนะไอ้ขุยผิวจะจัดหนักให้เฮ้ย
พี่ลาดน่ะโกโก้แก้วหนึ่ง
ไม่ทำเว้ยไม่มีอารมณ์ จะไปหาไอ้ขุยผิว
ฮะพี่รู้เหรอว่าเขาอยู่ไหนอะ
รู้ทำไม
ก็อยากจะเจอเขานั่นสิอยากจะกอดอยากจะจูบเขาโอ้ยอยากเจอพาไปหน่อยนะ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 
โอ้ยปัญญาอ่อน
เอา
โอ้โห พี่ เล่นเครื่องเล่นอะไรก่อนดีอ่ะนี่มันน่าสนุกไปหมดเลยนะเนี่ย
ก็เอาอันที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นดิ
ไหวเหรอ
นี่ใคร
อืมงั้นก็ นี่ Sky Coaster ไหวเปล่า
สบายมาก
อืม ก็ดี แล้วตอนที่มันขึ้นไปบนสุดนะแล้วที่มันลงมาเร็วๆอ่ะสะใจมากเลยเนาะ เออเออเออเหมือนได้พูดอะไรป่ะเมื่อกี้ตอนที่ของบนฉันฉันไม่ได้ยินอ่ะพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
นี่ฉันไปเข้าห้องน้ำนะนายรออยู่ตรงนี้นะ
เจเน่ ถ้าเจอมันเนี่ยคอยบอกพี่เลยนะ
เอ้าพี่แล้วนะเจนนี่ มาทำอะไรเนี่ย อ่ะแต่ช่างมันไม่ต้องตอบแล้ว พี่ช่วยผมหน่อยดิเมื่อกี้ผมทำตามที่พี่บอกแล้วมันไม่ได้ผลว่า
แกช่วยตัวเองไปก่อน ตอนนี้ฉันไม่ว่าง ตามหาคนชั่วอยู่
ชั่วอะไรอะพี่พี่คุยผิวเนี่ยเขาน่ารักใจดีจะตาย
ไร้สาระ
พี่ลาน่า
ไปกันหมดเลยเฮ้ย เอาวะ ยังไงวันนี้ก็ต้องบอกให้ได้แล้ว
ที่นี่แหละเจนนี่ชัวร์
แล้วไหนอะพี่ขลุยผิวอะ พี่มัวปะเนี่ยพี่ขลุยผิวเขาจะมาทำอะไรที่นี่
เงียบ ไอ้คุยผิว เฮ้ย เฮ้ยหยุด อย่าไปไหนด้วย
เฮ้ย
หยุด อย่าด้วย
เขาไปแล้ว
ตามดิ
เฮ้ยอย่าไปทำอะไรเขานะพี่พี่ลาน่า
อืม ตอนเราออกไปรายงานหน้าห้องอะทำเป็นละครดีไหมแพรว่าน่าจะเข้าใจง่ายดีนะ
ก็ดีนะ แต่ว่าคงต้องซ้อมเยอะหน่อยอะ อานาว่าไง อานา
มีอะไรหรอ
อานา ไหวหรือเปล่าทุกคนเขาเป็นห่วงนะ
ห้องคิงอ่ะยังมีพวกผมอยู่นะ ทุกคนก็เป็นเพื่อนเหมือนกันหมดแหละ อย่าไปเครียดเลย
อันนั้นไม่ได้เครียดเรื่องอยู่ห้องคิงหรอกมังกร แต่นาอึดอัดอะ อานาเครียดที่ต้องถูกบังคับ ถูกบอกให้ต้องทำนู่นทำนี่ แล้วอีกอย่าง ต้องถูกไม่ให้เจอโชว์ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยอะ
ไม่เป็นไรนะอานา อย่างน้อยก็มีพวกเราที่เข้าใจ
อืม เพื่อนๆยังเข้าใจอนาเลยอ่ะ ทำไมแม่ ทำไมอาจารย์ถึงไม่เข้าใจอนาบ้างเลยอ่ะ ทำไมพ่อผู้ใหญ่เขาไม่เห็นจะเข้าใจอนาบ้างอ่ะ ทำไมเขาต้องบังคับอนาขนาดนี้ด้วยอ่ะ
หยุดร้องไห้ได้แล้วนะ
โอ้ ทำอะไรอ่ะ วันนี้อาจารย์อยู่นะกลับไปได้แล้วโดนทำโทษหรอก
โดนก็โดนไปดิ วันนี้ฉันจะเคลียร์ทุกอย่างเอง ฉันจะไม่ให้อนาต้องร้องไห้อีก